หากว่าจะปืนกระบอกนั้นมาลั่นใส่หัวข้า งานนี้เนี่ยข้าต้องศพไม่สวยแน่ๆ
ฝ่าบาท <laughs> ยังจะพูดอีกพรุ่งนี้ให้หม่อมฉันตามเสด็จไปด้วยเถอะนะ แต่ถึงไม่ให้ไปหม่อมฉันก็จะไปด้วย ข้างนอกมันอันตรายจะตายไปอ่ะ
หากจะไปก็อย่าลืมเอาพัดไปด้วยนะ ไม่เอาอาวุธคู่มือติดตัวไปใช้ได้ยังไงกัน
อ๋อ เจอ เฮ้ยแล้วนี่ ทำไมพัดถึงมาอยู่กับเจ้าได้ล่ะเนี่ย
ก็เมื่อเช้าทรงลืมเอามาไปด้วยไม่ใช่เหรอ
เออ
คือหม่อมฉันบอกไปอย่างนั้น
จะว่าอะไรนะ
คือหม่อมฉันเก็บไว้ให้เองพะยะค่ะ
อ๋อใช่เขาเก็บไว้เองทำได้ดีมากทำได้ดีมากนะ
เดี๋ยวหม่อม เดี๋ยวคือ
เออ อะไร
เดี๋ยวหม่อมฉันจะเก็บไว้เองพะยะค่ะ
ไม่ต้องเอาไว้ที่ข้านี่แหละไว้ที่ข้านี่แหละ เออ